การรับมือโควิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขคนไข้ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์แต่ว่าการรับมือโควิดที่ดีเนี่ยคือการ balance ระหว่าง ผู้ติดเชื้อจำนวนผู้ติดเชื้อที่ไม่เกินกว่าระบบสาธารณสุขจะรับได้กับเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องดีด้วยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราไปมุ่งเน้นแต่การยึดติดกับเลขศูนย์เลขศูนย์จนเมื่อมีผู้ติดเชื้อแล้วซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่ของโรคระบาดที่ไม่มีทางที่จะทำยังไงก็ตามถ้ามันยังระบาดอยู่ทั่วโลกเนี่ย สักวันหนึ่งก็อาจจะต้องเจอพอเจอแล้วเราจะทำอย่างไรมากกว่านะครับ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพมีประสิทธิภาพดีที่ผ่านมามีการทดสอบระบบแล้วอสม.มีการชื่นชมระบบควบคุมโรคสอบสวนโรคได้รับการชื่นชม ระบบการรักษามีประสิทธิภาพเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิดน้อยนะ ฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเรามีระบบสวัสดิการที่ทำให้คนเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงิน ในการรักษา ตรงนี้ทำให้หลายๆอย่างเมื่อรวมกันเนี่ยเรามีระบบที่ดีมาก มันพร้อมสำหรับการที่ จะมีความเสี่ยงต่อการมีผู้ติดเชื้อได้บ้างแต่เราไม่จำเป็นต้องปิดบ้านปิดเมืองเนื่องจากว่าไม่ได้เกินศักยภาพของสาธารณสุขการตรวจนี้ต้องตรวจฟรีตรวจตามความต้องการและตรวจได้ตามที่จำนวนที่ต้องการตรวจ เป็นความผิดพลาดของการสื่อสารของรัฐบาลมาตั้งแต่ต้น ผู้ติดเชื้อผู้ได้รับเชื้อโควิดเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นไม่มีใครอยากติดหรอกแต่ว่าเขาไปติดมาจากไหนเขายังไม่รู้บางคนเนี่ยไม่มีอาการด้วยซ้ำไป มาตรวจถึงจะเจอไอ้ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นคือเรายึดติดกับตัวเลขของการติดเชื้อเป็นศูนย์เราบอกว่าผู้ติดเชื้อเนี่ย เป็นพวกที่ไปล้นหาที่ไปเสี่ยงเองแล้วไม่รับผิดชอบต่อสังคมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าเรามองย้อนกลับไป โรคหลายๆโรคที่ผ่านมา สมัยลอง HIV เข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะโดนแบบเดียวกันคนที่ติดเชื้อ HIV เป็นคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีคนที่ติดเชื้อ HIV โรค HIV ถ้ามี ตุ่มมีแผลมีอะไรขึ้นเนี่ยคนจะรังเกียจนะครับ กว่าจะเปลี่ยนความคิดนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมากกว่า HIV จะเป็นโรคที่ทุกคนคิดว่าเป็นโรคธรรมดากินยาคุมอาการไว้ได้เนี่ย ยากมากก็คือเป็นการที่ทำให้คนที่ติดโรค เป็นตราบาป จะยิ่งทำให้การควบคุมโรคเป็นไปได้ยากถ้าเราติดเชื้อโดยที่อาจจะมีการน้อยๆก็ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจพอเราไม่ตรวจเรามีโอกาสแพร่ได้แต่ถ้าการตรวจแล้วเจอเชื้อถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ คนก็จะกล้าแล้วก็อยากไปตรวจแล้วก็อยากจะเปิดเผยมากขึ้นผลงาน ของคุณประยุทธ์จริงหรือ ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นของโควิดเนี่ย การปิดประเทศคือเริ่มในวันที่ต้นเดือนเมษายนวันที่กราฟขึ้นสูงสุดแล้วแล้วกำลังจะลง คือเรามีมาตรการเนี่ยช้าไปในช่วงแรกของโควิดถ้าใครจำกันได้เรื่องของถุงมือยางขาดตลาด เรื่องของหน้ากากอนามัยขาดเรื่องของชุด PPE ที่ให้แพทย์ขาดตรงนี้เนี่ยยังไม่มีความรับผิดชอบจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่บอกว่าผู้นำมีความรับผิดชอบอย่างไร จริงๆแล้วคนที่มีหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย คุณควรให้เขาอยู่ตรงนั้นแล้วดูแลตรงนั้น ใครเป็นคนสั่งให้เขาเข้ามาในเมืองถ้าเขาไม่ต้องเข้ามาในเมืองเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะเขาก็ดูแลพื้นที่ของเขาไปแต่จริงๆแล้วปัญหาหลักอยู่ที่ความเข้าใจในการดูแลโรคมากกว่า ใช้กำลังใช้การปิดกั้นเนี่ยไม่สามารถทำให้การดูแลโรคมันมีประสิทธิผล การดูแลตรงชายแดนเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจและการประสานงานกันระหว่างสองประเทศ พอตอนนี้พอมีปัญหาขึ้นที่ผ่านมาปิดแบบปิดกั้นถาวรเลยนะก็จะเห็นว่ามีข่าวเรื่องของการจ่ายเพื่อให้มีการข้ามมาได้ใช่ไหมพอมีข่าวตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่ข้ามมาครับตอนนี้จังหวัดเชียงรายได้คุยกับท่าขี้เหล็กของฝั่งนู้น ใครจะมีความประสงค์จะข้ามมาให้มาลงทะเบียนแล้วก็ให้มีการประสานงานผ่านคอมมิตี้ชายแดนผ่านกรรมาธิการชายแดน ซึ่งตรงนี้ที่ผ่านมาทำไมไม่ทำการควบคุมเชื้อด้วยการที่ปิดชายแดนแบบนี้ไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจ จะมีการลักลอบได้ซึ่งเกิดขึ้นได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะปิดดีแค่ไหนก็ตามเอาทหารมายืนเรียงกันเลยก็ตามเนี่ยไม่ได้หรอก แต่ที่จะได้คือทำความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างสองประเทศและให้มีการไปมาหาสู่กันอย่างปลอดภัยมากกว่ามีการตรวจโรคที่ชายแดนไหม มีการลงทะเบียนประวัติคนข้ามมายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ทุกคนเนี่ยในประเทศไทยรู้สึกบอบช้ำ รู้สึกเจ็บปวดกับการปิดประเทศรอบแรก ตอนนี้ทุกคนก็เลยกลัวถ้าอาจจะต้องมีการปิดอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นความผิดของใครล่ะฮะเป็นความผิดของรัฐบาลที่ไม่มีการเยียวยาหรือเปล่า ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเยียวยาทุกคนอยู่ได้มีการไป support SME ให้จ้างงานอยู่ คนทุกคนมีงานมีเงินเดือนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติเหมือนเดิมเนี่ย ถามว่า คนจะกลัวการปิดประเทศอีกรอบไหมไม่มีใครกลัวตอนนี้ทุกคนกลัวกันหมดเพราะว่าการบริหารจัดการหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งที่ต้องถามกลับไปคือว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลคนนั่งหัวโต๊ะของศบคคือคุณประยุทธ์เนี่ย มีภาวะผู้นำระดับ ไหนนะครับ มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการอ้างพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินถามว่าอ้างเพื่อยับยั้งโควิดหรืออ้างเพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมกันแน่ เป็นคำถามที่ผมเป็นปลายเปิดไว้แล้วผมคิดว่า คนที่รับฟังรับชมเนี่ยก็น่าจะมีคำตอบแล้วว่าพรกฉุกเฉินไว้แก้ปัญหาโควิดหรือทำไว้เพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมกันแน่